อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับนะคะนักเรียนเข้าสู่รายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ กับคุณครู roesah samya ในคาบนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยานั่นเองนะคะ ซึ่งในคาบนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ในเรื่องของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถอธิบายผลงานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกันนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชา และพระวิสุทธิกษัตริย์ ประสูติที่เมืองพิษณุโลกเมื่อพระชนมพรรษาได้ 9 พรรษา พระองค์ถูกส่งไปเป็นตัวประกันที่เมืองหงสาวดี ในคราวที่พระเจ้าบุเรงนองกษัตริย์พม่าตีหัวเมืองฝ่ายเหนือ และยึดเมืองพิษณุโลกได้ พระนเรศวรได้เสด็จกลับมากรุงศรีอยุธยา เมื่อพระชนมายุได้ 16 พรรษา โดยได้รับการสถาปนาให้เป็นเจ้าเมืองพิษณุโลก มีตำแหน่งในฐานะอุปราชหรือวังหน้า เมื่อพระราชบิดาเสด็จสวรรคต พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อพ.ศ. 2133 นั่นเอง เรามาดูพระราชกรณียกิจที่สำคัญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกันนะคะ ในด้านของพระราชกรณียกิจที่สำคัญด้านการเมืองการปกครอง พระองค์ทรงสร้างความมั่นคงเข้มแข็งให้แก่อาณาจักรไทย ทรงประกาศอิสรภาพจากพม่าที่เมืองแครงในพ.ศ. 2127 และได้ทรงนำทัพไทยต่อสู้เพื่อรักษาเอกราชตลอดจนขยายอาณาเขต เรามาดูสงครามที่สำคัญนะคะในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของพม่าในพ.ศ. 2135 ทรงใช้พระแสงของ้าว ฟันพระมหาอุปราชาสิ้นพระชนม์บนคอช้าง ทัพพม่าจึงแตกพ่ายกลับไป และทำให้กรุงศรีอยุธยาว่างเว้นจากการทำสงครามกับพม่าเป็นเวลามากกว่า 150 ปีนั่นเอง นอกจากนี้พระองค์ทรงอุทิศเวลาตลอดรัชสมัยในการทำสงครามขยายอำนาจทางการทหาร ครอบคลุมทั้งเขตแดนมอญ พม่า ล้านนา ไทยใหญ่ ล้านช้าง และเขมร เสริมสร้างความมั่นคงและความยิ่งใหญ่ให้กับกรุงศรีอยุธยานั่นเอง ในด้านของความสัมพันธ์กับต่างชาตินะคะ พระองค์ทรงอนุญาตให้พ่อค้าชาวต่างชาติเข้ามาค้าขายในอาณาจักรอยุธยาได้ โดยเฉพาะพ่อค้าชาวตะวันตกที่เข้ามาในรัชสมัยนี้ คือชาวดัตช์หรือฮอลันดาเป็นต้นนะคะ สรุปแล้วนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์ทรงเป็นผู้นำไทยที่มีความเข้มแข็ง เป็นวีรกษัตริย์นักรบที่มีพระปรีชาสามารถในด้านการศึกสงครามนะคะ พระองค์ทรงประกาศอิสรภาพจากพม่า และทรงกอบกู้เอกราชให้กรุงศรีอยุธยาจากการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ พระองค์ทรงทำสงครามยุทธหัตถี ก็คือการรบหรือการทำสงครามโดยการชนช้างนั่นเองนะคะ สำหรับคาบนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์